สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านพี่เมฆนะครับ อีกาดำ มาดูนี่ อันนี้เป็นนกส่วนหนึ่งที่อยู่ที่นี่นะครับ จริงๆเขาไม่ได้เพาะเลี้ยงที่นี่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นนกที่เอามาคัดนะครับ ว่าตัวไหนจะต้องเก็บไว้ ตัวไหนจะต้องเอาออกไปนะครับ ไวไทโคตรใหญ่นะครับ ดูโอโพลีนตัวข้างล่างนะ แทบจะบังมิดเลยนะครับ สวยปะ ดู marking นะครับ เราก็เทียบกับตัว Personatus 2ตัวด้านซ้ายนะ 2ตัวด้านซ้ายเป็นนกที่ผัดขนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัว wild type นี้ยังเป็นนกเด็กนะครับ แล้วไปดูรุ่นหลัง โอ้โห marking ยอมเลยนะครับอย่างนี้ ตัวนี้สายอะไรนะพี่เมฆ
สาย เจอร์เก้นเข้ากับลุมเก้
เจเก้นลุงเก้ มีที่ไปที่มานะครับ พ่อแม่นก ปกติจะไม่ได้เอามาป้อนนะครับ แต่พอดี มือบีดนะครับ ช่วงนั้นเขาไม่อยู่นะ เขาก็อยากได้ปริมาณลูกนก จึงเอามาป้อนนะครับ ปกติจะไม่ค่อยเห็นป้อนอย่างนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ นกรุ่นนี้ ตัวหน้านี้เป็นเพลนะครับ มีหน้ากากนะครับ สวยดี
ต่อไปก็
ป่ะพี่เมฆ อันนี้พี่เมฆครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย